สวัสดีครับผู้ชม ท่านผู้ชมจกดีครับที่ได้หันเปิดเอาเฮียลงนะครับผู้ชมตอนนี้ก็ได้ตะเตรียมเรือครับ น่าจะเป็นเรือใหญ่คุณผู้ชมพอครับ โอกาสแบบนี้ก็คงจะหายากนะครับ เดี๋ยวผมซูมสักกำก่อนนะครับ เอาซูมไปแล้วนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศในการเอาเรือลงพร้อมที่จะ แข่งวันพรุ่งนี้แหละครับ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์เขาเนี่ยวันเป็นวันศุกร์แล้วครับ เพราะฉะนั้น ก็จะมี เจ้าของเรือเปิ่นเตรียมเรือเอาลงมา ลงหน้าของมันกันคืนนี้แหละครับคุณผู้ชม ถ้าจะลงวันโพกเนี่ยคงจะบดตันแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ โอ้ ลงเรือเนี่ยก็ต้องใจ จะค้นหลายครับพอแล้วน่าจะเป็นเรือใหญ่ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็จะเริ่มมืดแล้วครับ ก็ถือว่าก็ยังท่านผู้ชมได้รับชมได้หันอยู่นะครับ <laughs> ก็น่าจะ ห้าโมงกึ่งแล้วครับคุณผู้ชม ก็ยังรู้สึกว่าบรรยากาศก็ยังหันกันอยู่ครับ ตอนนี้ก็มาค่ำคืนนี้ก็มีงานเทศกาลแถวแถว หิมแม่น้ำน่านนะครับ แถวแถว สะพานพัฒนาภาคเหนือวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ในจังหวัดน่านก็อาจจะมาซื้อสินค้าและมาแอวกันได้นะครับ และพรุ่งนี้จะไปลืมนะครับว่าเป็นวันเสาร์ก็คงจะ แข่งเรือกัน วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์แห่งวันนะครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลา คุณผู้ชมที่รักไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ